ยเนี่ยมาอยู่โรงพักก็หวังจะได้พักแต่ก็ไม่ได้พักจะพักนั่งก็ไม่ได้ประเดี๋ยวเรื่องนั้นแล้วประเดี๋ยวเรื่องนี้ไม่ได้มีเรื่องดีมีแต่เรื่องร้ายๆเอ๊ะวันนี้ทำไมมันเงียบอย่างนี้อ้าว มาพอดีนี่มีเรื่องอะไร
สวัสดีครับท่านเจ้าหน้าที่อยากทราบว่าที่นี่มีตำรวจไหม
คุณฟังดีๆผมนี่แหละเป็นผู้หมวด
อ๋อ อ้าวก็แล้วตำรวจนะเขาอยู่ที่ไหน
โอ้ย
นี่แน่นี่ฟังนะครับผมมีเรื่องจะมาแจ้งความ
รอเดี๋ยวไปตามตำรวจให้
อะไรแล้ว
ผมนี่เป็นผู้หมวดเป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่
เอาก็แล้วที่นี่มีผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไหม
เอ๊ะดูพูดจาไม่เข้าท่าเอ๊ะนี่แกเมามาแกเมามากใช่ไหม
เฮ้ยไม่ได้เมามากผมเมาคนเดียว คนอื่นไม่เกี่ยวคนเดียวก็เมาได้
กินที่ไหนถึงได้เมามาก
เอาก็กินที่ปากก็ถึงได้เมาไง
ไปกินเหล้าที่ไหนมาแล้ว
เอาก็กินจากร้านเหล้าไม่ใช่ร้านมอเตอร์ไซค์
แล้วฟังนี่แกติดเหล้ามากหรือไงกัน
อ๋อไม่ได้ติดแต่ว่ามันเลิกไม่ได้
ไม่ได้ติด
เลิกไม่ได้เลย
รู้ไหมว่าเหล้ามันไม่มีดี
ทำไมจะไม่มีดีก็มีดีกรีไง
มีดีกรี เมาแล้วเป็นไงมั่ง
โอ้นี่ พอเมาแล้วขานะมันทะเลาะกันครับที่ขานี่มันจะกลับที่ขานี่มันจะไป
โอ้โห นี่กินซอสพริกก็อุตส่าห์เมา
อ้าวว่าแล้วไม่เล่าถึงเมาไปเผ็ดไป
โอ้คนจะเมาเนี่ยนะซอสพริกก็เมาได้
รู้ด้วยแล้วถึงเมาเผ็ดๆเนี่ย
เอามาทำไม
ออกมาแจ้งความ
เอา แจ้งความเรื่องอะไร
อ๋อก็ที่ในซอยมีผู้หญิงอ้วนๆมันส่งเสียงรบกวนจนผมนอนไม่ได้
เหรอ
มันด่าผัวมันละกันทั้งคืน
ด่าผัวนะ
ดึกดึกดื่นดื่นยังด่ากันอยู่ได้
โอ้แล้ว
อยากให้คุณตำรวจไปช่วยเตือนมันทีถ้าเสียงดังอย่างนี้แล้วผมคงนอนไม่ไหว
ผัวเขาเป็นใครชื่ออะไรกัน
เอาบอกผัวมันก็ฉันนั่งอยู่นี่ไง วันนี้เมียด่าแล้ว ไม่ใช่ไงเมียด่านอนไม่หลับสิอ้าวนี่มาแล้วครับคุณตำรวจนี่เอ้าถ้าคุณตำรวจโดนเมียด่าคิดดูจะมีน้ำหน้านอนได้ไหม
เอางี้เรื่องนี้แกไม่ต้องแจ้งความ
เอาไหม
เดี๋ยวฉันจะไปห้ามเมียแกให้
โอ้
เฮ้ย
ร้องไห้
โอ้โหไม่ได้มีเนื้อเลย
ไม่เปลือง ช่วยด้วยข้าช่วยด้วย คนสวยโดนทำร้าย
อ๋อ คนสวยโดนทำร้าย
โดนทำร้าย
งั้นคนเมามานั่ง ทางนี้ดีกว่าย้ายจากฝั่งขวามาฝั่งซ้าย มา ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยจับลงได้ไงเนี่ยอะไรแล้ว
ลงได้ไงไปจับเขาได้ไงอ่ะ
โถ่โวยวายไปจับแล้วก็ไว้ที่เก่ามาใส่กระเป๋ากางเกงซะเมื่อไหร่แล้ว
นั่งลงนั่งลงเอ้า เอ้าเป็นอะไร
โดนข่มขืน
อ๋อ อะไรอะไรนะ
โดนข่มขืนตั้งแต่เมื่อคืนตอนเดือนงาย
โดนที่ไหนไอ้ที่ว่าโดน
โดนตรงที่เขาโดนอุ้ยถามมาได้ โดนข่มขืนก็น่าจะรู้โดนข่มขืนที่หูมันมีที่ไหน
อ๋อที่เขาโดนกันนี่
จ้า
ไม่เข้าใจ สถานที่ที่โดนช่วยบอกหน่อยสถานที่ที่แกโดนแกช่วยบอกหน่อย
โดนในซอยใกล้ๆถนนใหญ่ จ้า
อ๋อ ในซอยใกล้ๆถนนใหญ่
ถนนใหญ่
โดนกี่ครั้ง
เป็นร้อย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นร้อย นี่อีกทีโดนกี่ครั้ง
เป็นร้อย
ไม่ต้องนับไอ้ที่ซอยนับแต่ถนนใหญ่ เอ้าโดนกี่ครั้ง
สามครั้ง
เป็นไงบ้าง
แตกต่างกันไป
เอา ครั้งที่หนึ่ง
เจ็บปวดรวดร้าว
ครั้งที่สองเล่า
ทุรนทุราย
ครั้งที่สองทุรนทุราย
ทุรนทุราย
เอาครั้งที่สามเป็นไง
เราหัวใจแทบจะเจอ มันรื่นเริงมันเพลินใจ
และที่มาแจ้งความจะเอายังไงมั่ง
มาเล่าสู่กันฟังไม่ได้เอายังไง โอ้ถ้าหากจะช่วยหนูก็ขอถ้าช่วยเล่าต่อต่อกันไป
เอคา ตา ตา หน่อยแม่